วิ่งเราตัวไหน
โอ้
นี่
โห
นี่
เอาไปเลยแล้ว
นี่
กินได้บ่ตีได้บ่ต้องโยกสู
ห้าแปด สอง
ตู้บ่เลยจาก
ห้าแปดสองแปด
แปดสองแปด
เดี๋ยวเราจะมาถามอาจารย์นะครับว่า เมื่อคืนนะครับ หลังจากปล่อยเลขไปแล้ว มีความฝันว่าอย่างไรบ้างนะครับสาธุ อืม ปูขาวปูขาว อืม
ถ้าบอกว่าจะเป็นของเงิน หลวงปู่ขาวก็ดีปู่ขาวเนาะอาที่นี่ลูกเต่าเราหลานเพิ่นอยากหูอยากเห็นเด้เพิ่นจังดันดนมามาถึง ผู้หลายอยู่ทางอุดรหนองคายก็มี อาเดินทางมาจากทางบุรีรัมย์ก็มีลูกเต่าเราหลานเพิ่นได้ยินข่าวยินข่าวจังได้ดันดนมาหอนมาถึง
ครับ ครับ
อากาวา ปู่นี่แหละเป็นผู้ที่มีหูแก้วตาที่ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชอาสามารถมองเห็นเลขเห็นเบอร์ ได้ที่นี่กับผู้ขาเอง ก็จะได้ขอพึ่งบุญบารมีปู่นั่นแหละ อาจหากว่า ให้ผู้ขาจังได้หูได้เห็นเด้ถ้าบ่ให้ผู้ขาเองก็บอกเพิ่นบ่ได้คือกัน อาที่นี่ลูกเต่าเราหลานมาหอดมาถึงเพิ่นได้ย่างก้าวเข้ามาในสถานที่หม่องนี้ก็ดี อาจจะไปถือโทษโกรธเคืองเพิ่นเด้อปู่ อาให้นำไปซอยเหลือเพิ่นอาเพิ่นเดินทางไปใส่มาใส่ไปเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดีนำไปซอยเหลือลูกเต่าเราหลาน อานำไปบันดลบันดาล อาเฮ็ดหยังลงไปก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองอาเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยอาบ่ว่าจะเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดีให้ปู่นำไปซอยเหลือเพิ่น อาเฮ็ดหยังลงไปบ่พอใดก็ขอให้เพิ่นได้เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี อามนำไปซอยเพิ่นเด้อบัดเฮ็ดหยังลงไปก็ให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีแต่ความสำเร็จลุล่วงเด้ อาผู้ขาเองก็มาฮอดมาถึงละมาบอกให้ได้รับหูรับทราบ อาผู้ขาเองก็คือตั้งแต่เช้ามาผมก็ยังบ่ทันว่างเลยปู่เอ้ย คือว่าแขกเพิ่นก็มาฮอดมาถึงลูกเต้าเราหลานทางไกลอาได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดพุ่นละอยากมา อาขอพึ่งบุญญาบารมีอามีสิ่งใดดีๆก็ไปบอกผู้ขาเนี่ย เฮ็ดแนวใดซอยเหลือลูกเต้าเราหลานเพิ่นสิได้กินได้อยาก อาผู้เพิ่นยังหลายพอสมควรเด้ที่ไปทำมาหากินอาตั้งแต่ออกโรงลำโรงเรียนก็ยังบ่ทันเห็นบ้านเห็นช่องแต่ปานนั้นก็ยังบ่ทันได้พออยู่พอกินให้นำไปบันดลบันดาลเพิ่นบ่ว่าแต่จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี อาว่าอยู่ในสากลโลกนี้ก็ดีนำไปซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานเด้อให้มีชื่อมีเสียง ให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นพ้นทุกข์พ้นยากพ้นทุกข์จากความลำบากเด้อาให้เพิ่นได้มากินมาใส่ให้เพิ่นได้มาอยู่บ้านอยู่เฮือน อาซอยเหลือเพิ่นให้เพิ่นได้กินไปสู่ๆคนเด้อพอ อาผู้ขาเองก็ อ่าได้มาฮอดมาถึงแล้วเด้มื้อนี้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นอยากเห็น อาสาธุสาธุสาธุ
กำนันโอ้ท่านนายกครับ เอาโทรศัพท์ไปหน่อย
อ้าวสวัสดีทุกคนเด้
อ่ะไผสิมีหวัดดีครับ
อ
สวัสดีค่
มามื้อ
อาจาร
ะ
นี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควรเนาะ
ย์เดี๋ยวไผยังมีความถามแนวใดก็ถามเด้อ
อ่าทีนี้ก็มีหยังเนาะมามื้อนี้เนาะ
อ่ะ อ่ะมีหยังก็เอามาถาม
อ่าได้ยินข่าวยินข่าวว่าอยู่กวางอยู่ไกล
อาจารย์ ครับ
อ่าอยู่ทางอุดรหนองคายก็มาฮอดมาถึง
ครับ ครับ
มีอันใดแหน่ อ่าที่มาฮอดมาถึงมื้อนี้มาฮอดปู่
อ่ะ อยากถามหยังอาจารย์ถามได้
ครับหลานมาแต่ไกลเติบเลยพอดี เอฟ ซี เพิ่นให้มาถามไหมครับอาจารย์
ถามอันใดเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายใกล้จ่อเข้ามาแล้วโตที่มาทำพิธีเมื่อวานนี้ เพิ่นเขาไปต้องไปฝันบ่ครับ
ก็ไปอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี่ปู่เพิ่นวางสีเด้อ
ครับ
เออได้ในตามนิมิตคำฝันเนาะ อ่ามาเมื่อวาน คือว่าพอเอง พอแมวเนี่ยอาจารย์แมวเนี่ยเมียเมีย ก็เลยเข้าไปไหว้พระสวดมนต์ก็ขอเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ปู่ขาเอง ไอ้ให้ได้ขอพักผ่อนในเด้อพอ ปู่ขาเว้ยเมียแห้ง อาที่นี่เพิ่นก็ได้ไปนอนลงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิลงกรุงเทพ
อืม
ไปละละจะขึ้นแล้วล่ะ เออเพิ่นสิไปพอหยังเพิ่นสิไปเบิงคำเพิ่นนิมิตคำฝันเนาะสิไปขอร้องเขา
อืม
เออว่าให้ช่วยเหลือเพิ่นให้ได้ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้กินได้ยา อาสิบเก้างวดเพิ่นได้ที่เพิ่นรับปากไว้
อืม
อืมแต่นี่มันก็ได้มาสี่งวดตรงๆแล้วเนาะ
ครับ
เออบ่ทันได้ผ่านของเพิ่นพอเทียใด อ่าเลขปูนี่
ครับ
ที่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปสิไปเว้าไปคุยกับเขาเบิ่งสิไปปรึกษาเขา ว่าตัวใดลูกใดสิเอามาทำพิธีออกสามตัวให้เล่า
อืม
เออกาที่นี่พอเอง ถ้าว่ามันเป็นอย่างใดก็คือสิหูมือแรงเนาะ
ครับ
เออมือแรงเฮ็ดอย่างใดก็เข้าไปหา เพราะว่า ในนิมิตคำฝันเนี่ยถ้าเพิ่นเข้าไปมันมีหยัง
อืม
เออผิดแปลกขึ้นเพิ่นก็สิไปบอกพอเด้
ครับ
เข้าไปหาเลยล่ะ แต่ที่นี่เพราะว่าอยู่นี่พอเองกับบ่ฮู้เด้ เออบ่ฮู้ดอกว่าเลขเบอร์มันสิออกตัวใดคือเฮาก็มาอาศัยบารมี อ่าอาศัยเพิ่นก็ไปอาศัยร่างพอเอา เพิ่นก็สิไปบอก เด้อแต่เพิ่นบอกว่าฟังเบิ่งมื้อแลง อาจพอว่าย่านมีโค้งสุดท้ายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อ่าเพิ่นว่าสิรอเบิ่งว่าเลขตัวใดสิมาแฮงมันสิดัง
อืม
อ่าเพิ่นก็สิเปลี่ยนแต้มให้หมู่เจ้า
คือหวดบางก้อนนั่นบ่ครับพ่อ
แค่นั้น ก็คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เปลี่ยนให้หมดทั้งล่างทั้งบนเห็นบ่
ครับ
อ่าผู้ลางคนก็เลขหกหยังปูคือยังบ่มีหางเอาเลขหกบ่มีหางเนาะ
เลขหกบ่มีหาง
เออเพิ่นก็บอกว่านั่น
วงกลมซื่อ
เออก็จักสิเฮ็ดจังใด
ๆ ครับ
ที่นี่ ข้าแม่นว่ามันเป็นไปได้คือที่ผาดผาดมื้อเช้าคล้ายๆก็มีคนเข้าไปกระซิบอยู่
อืม
คล้ายๆว่าเลาะมือก่อนเลาะมือก่อน
อืม
อืมสมมุติว่าคันเลขที่ออกยังมืออื่นก็คันแม่นของสุดท้ายก็คือสิเป็นจังแรงนี่จังซี่ล่ะ
ครับ
คอยเพิ่นสิมาสื่อสารให้อีกทีหนึง
เพิ่น เพิ่นจังสิมาแต่ว่าเว้าเรียงว่าเพิ่นเข้าไปนินิมิตคำฝันพอบ่เข้าไปแทบซุมื้อ เออถ้าบ่ตาเว้นก็ต้องพุ่นล่ะตีหนึ่งตีสอง
อืม
แต่มื้อคืนนี่ก็บังเอิญฝันอีกเด้
ครับ
ฝันว่าได้ออกมากับเสียเลย
มาหาปู่
เออผู้
อืม
อยู่ศาลนี่บ่ครับ
ที่เพิ่น เออที่เพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงเมื่อวานเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
ว่าพอออกมาเสียเพิ่นนั่งข้างนี้ด้านนี้ เพิ่นให้พอนั่งด้านนี้
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าพร้อมแล้วบ่สิกราบเพิ่นกราบให้มันพร้อมๆกันเด้อ เออก็เลยว่าพร้อมแล้วก็ได้กราบเพิ่นเลยพร้อมกันกับเสียเลยเขา
ครับ
คือว่าผู้เขามีน้ำจิตน้ำใจ มีบารมีนะอันใดก็มีแต่ใดน้ำเพิ่นนั่นล่ะนี่ก็มีแต่เพิ่นมาเฮ็ดไว้ซะก่อน
ครับ
พอได้หยังได้หยัง
อืม
ที่นี่เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมางวดเนี่ยก็เพิ่นก็สิต่อเติมออกให้นี่อ่านนี่ ให้ภูขาว
อืม ครับ
อืมเพิ่นก็ได้มาซอยนั่นซอยนี่ทั้งวัดทั้งว่าโยคนครูบาอาจารย์ค่าน้ำค่าไฟ ก็หลายบาทพอสมควรโยเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ที่นี่ที่เงิน ว่าพวก เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้เนาะเพิ่นมีโชคนำ
ครับ
เออตัวนี้พอก็บ่ได้เรียกร้องบ่ได้เรียรายใด
อืม
เออคือเพิ่น พอใจส่งมาให้ทำบุญ
ครับ
เออก็รวมเงินแล้ว
อืม
ก็คงสิบ่ซ้ำพอจกออกไปดอก
อืม
เออ
แม่น
พอก็เลยจกเกินไป
ครับ
เออเป็นเงินเกียบ แปดพัน บาท
อืม
รวมมันเพิ่นไป
ครับ
เออที่นี่พอก็สบายใจเนาะ
ครับ
โล่งอกโล่งใจที่ญาติพี่น้องโย
ครับ
ทุกหม่องทุกบอนเพิ่นได้มีน้ำจิตน้ำใจผู้ละร้อยสองร้อยมาให้เด้อ
ครับ
ที่นี่คือ เลขที่เพิ่นทำพิธีบวงสรวงเมื่อวาน
ครับ
พ่อคิดว่า เฮ็ดจังไดหมู่เจ้าก็เอาโทษอย่าว่าใส่ คำตำเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าแม่นว่างไว้เตะเข้าเข่งก็ได้เพิ่นว่าจัง
อืม
อืม
เด้อ แต่ตัวนี้ที่มาถามพ่อว่าพ่อแมวจานแมวเนี่ย พันให้บ่
อืม
อืมพ่อบ่พันธงได้
ครับ
เพราะว่าเลขพ่อแม่นที่เขาเก่างวดสิบงวดซ้อนพ่อบ่เคยพันธงให้ไผจักเที่ย
ครับ
อาครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ให้เว้าคำนี้เนาะมันเป็นการท้าทายตัว
อืม
เออ ถ้าออกก็คือออกไปเลย
ครับ
อืม มันเป็นจังซั่น
อืม
เออบ่ให้พันธง แต่งวดเนี่ยพอว่าเฮ็ดจังไดก็ได้เฮกันอีก
ค่ะ
เออได้เฮกันอีกล่ะจักสิใหญ่หรือน้อยก็บ่ฮู้ล่ะหมอลำต้องได้มาเล่นให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
เออพ่อมั่นใจปานนั้น
ครับ
พ่อเองว่ามันนิมิตคำฝันถ้าพ่อฝันจังซี่พ่อก็ว่ามันได้สุงวดเด้อ
อืมครับ
เออ แต่ที่เลขให้ใบมือว่านก็ พี่น้องที่มานี่ก็คงสิฮู้กันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฮู้
อืม
แต่ว่าพ่อเองว่า จังใดมันก็เข้าแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขเนี่ยจังใด ปู ขาวแล้วก็ต้องเตะกลับอีกแท้ เออระวัง
อืม
ดี
ครับ
เออเนี่ยมันสิเป็นคืองวดที่แล้ว
อืม
เพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาให้ดีเลยลูก หกสามเนี่ยมันดังแห้งลูกมันดังแห้งระวังเนี่ยมันสิตีกลับขึ้น
ครับ
เอิ้นยามเช้ามาพอก็อยู่บ่ได้ก็หาบอกเพิ่นว่าให้ซื้อเอาแหน่เก้าสามให้บอกซำใด
อืม
อ่ามันก็ออกเก้าสามตัว
ครับ
นะ
อ๋ออันนี้งวดที่ออกเก้าสามเนาะค่ะ
ครับงวดก่อนก่อนเนาะ
อ่า
ครับ
กางวดวังหนึ่งนี่ก็คือกันมามือสุดท้าย
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิสลับจับคู่ให้ เด้อ มาที่นี่ก็ คือเพิ่นมามือสุดท้ายมันสิออกจังจะมาขอเพิ่นมาถามเพิ่นให้เข้าใจ อ่าเราก็เขียนให้
ศูนย์สี่
สาม ศูนย์สี่
ครับ
สามศูนย์สี่
เออ แต่บางคนก็ถามแล้วถามอีกว่าเลขหกมันคือบ่มีหางก็เพิ่นบ่ได้ว่าหกเนาะ
ครับ
เออเพิ่นก็บอกว่าหกพอบ่มีหางก็จักสิวางได้
ครับ
เออมันก็เป็นเลขศูนย์มันก็ออก
ค่ะ
เลขล่างเพิ่นก็มาเปลี่ยนให้ สองหนึ่งอย่าเล่นหลายเด้อลูกแต่ว่ามันดึงกลับบ่ได้แล้วเนาะมันเล่นไปนานแล้ว เออเพิ่นก็บอกว่ามันดังแห้งเพิ่นสิ ให้ใหม่เพิ่นก็มาให้สามหนึ่งเห็นบ่
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
เออก็ออกสามหนึ่ง อืม
อืม อืม
เด้อ อ่าที่นี่มามื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายเด้ อ่าถ้าว่าเลขเบอร์ สิ่งที่เพิ่นให้ไปถ้าบ่ว่าจะสิเป็นญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างตำบลก็ดีอ่าอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีต่างประเทศก็ดี ถ้ามีว่า อ่าเลขปูขาวเนี่ยให้จับจุดเอาคำนี้เด้อ
ครับ
อ่าคือเพิ่นบอกบอกว่ามือนี่บ่ได้ให้อีกสามคู่สี่คู่มือหลังก็บ่ได้ให้อีกสองคู่สามคู่เด้ เออให้ล่อออกจากปากเพิ่นผู้เดียวอ่าเลขคันเป็นเลขปูขาวเนี่ยเพิ่นสิให้สองคู่ท่านเองล่างกับบน เด้อ
ครับ
ถ้าแม่นว่ามีมามือละสามคู่สี่คู่แสดงว่าบ่แม่นเลขปูขาวเด้
ครับ
อ่าตัวนั้นจักเพิ่นได้มาแต่ไสเอามาจากไสบ่ฮู้เด้อ อ่าพ่อบ่รับประกันให้ได้ อ่าเลขเพิ่นคือมีอยู่นี่แค่นี้เองบนกับล่างเด้อ อ่า
ครับ
ก็ให้ญาติพี่น้องว่าว่าแต่สิไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างตำบลหรือว่าต่างประเทศก็ดี อาธรรมาก คืออยู่นี่พ่อบ่ได้ว่าปล่อยเลขปล่อยเบอร์ใดเออบ่ได้ปล่อย คือเพิ่นให้ปัญหาจังซั่น เออเพิ่นพาวางซั่นพ่อก็บอกพี่น้องไป เด้อ แล้วที่นี่บ่ว่าแต่สิอยู่หม่องใดก็แล้วแต่เออสิติดตามอยู่หม่องใดก็แล้วแต่เด้อ
ครับ
เออพ่อบ่ได้พันธงให้อามักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง เด้อแล้วก็บ่ได้ว่าซักชวนให้พี่น้องแห่งหนตำบลใดมางมงายในทั้ง เลขทั้งเบอร์ในการพนันเด้อ
ครับ
อาถ้าผู้ใดมักก็ติดตามไป เออสนใจก็ติดตามไปเด้อ
ครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น อ่าถ้าบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เด้เออคือพ่อบ่ได้ซักชวน ให้มางมงายเด้
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นปูขาวเพิ่นเอ่ยปากบัดใดมันก็ออกบัดนั้นเนาะ
ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นได้รับปากกับพ่อไว้ว่าสิให้สิบเก้างวด อ่าที่นี่มันก็ยังหลายงวดอยู่ เพิ่นก็ว่าลูกเต้าเล่าหลานผู้ใดได้เล็กได้น้อยก็อย่าไปโลภมากอย่าไป อีหยังมากมาย อ่าคอยหิวมือละเล็กละน้อยไปเทไว้มันก็เต็มดอกโอ่งนั่นเพิ่นวางซั่น เด้อให้คอยเฮ็ดคอยหากันเอา
ครับ
ค่ะ
เออก็สิไปได้ดิบได้ดีอยู่ ก็เครื่องสิบ่มีหยังเด้อ่าในมินิคำปันพอก็คือสิมีแค่นั้น
ครับ
เด้อที่ผ่านๆมาเพราะว่าปูขาวเนี่ยเราเป็นคนแบบที่ว่า ถือศีลอย่างคัก
อืม
อ่าคิดแต่ว่าอยู่หุ่น ลำปอกลำปาง เอิ่นกล่าวหาระลึกถึงหาก็ไปฮอดไปถึงเขา
ครับ
เออมื้อเช้าก็มีทั้งหนึ่งโทรมานอนบ่ได้ ว่ามีผู้เฒ่าไปหาก็จุดธูปบอกเพิ่นมื้อคืนนี่ว่าซั่น อาจังได้นอนเพิ่นบุญบารมีเพิ่นไปอย่างไกลเด้ครับ
อืม ครับ
เพิ่นเว้าคำใดคือคำนั้นนะเพิ่นสิซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานให้ไปให้ได้ให้ดี เด้อมีหยังก็คอยไปเบิ่งเอา
ครับ
<coughs> อันไหน
แม่นเลขตัวนี้บ่ครับที่ปล่อยไปเมื่อวานนะครับ
ก็คือสิแม่นเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นเลขตัวนี้
ครับ
เด้อ
ครับ เลขตัวนี้
ปูขาวเพิ่นบอกว่าแมน
ครับ
อ่าแต่ว่า กายท่านไปเน้นกันหนัก
ครับ
เอออย่าท่านไป เฝ้ากันวูว่ามแห้ง
อืม
เออเพิ่นยังเพิ่นไปนิมิตคำฝันพอว่าเพิ่นลงไปกรุงเทพแล้วแต่ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นกลับมาฮอดมาถึงหรือยัง
โอ้ ปู่ขาวลงไปกรุงเทพแล้ว
ลงไปกรุงเทพ
ครับ
อ่าเพิ่นสิไปเว้าไปคุยไปขอร้องเขาให้ออกมาให้เล่าให้ได้สิไปให้เขาจัดเฮ็ดเครื่องหมายไว้ว่าลูกใดสิเอามาออกให้เล่า
อืม โอ
เออ้เล่าวางสั่นเด้อ
ครับผม
เออที่นี่พ่อเองพ่อก็บ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นสิไปจังใดมาจังใด
ครับ
อ่าเพิ่นให้จังซี่พ่อก็ให้ไปจังซี่เด้อ
ครับผม
อ่า อ่าโทษหลายๆเด้บ่ว่าได้สิเป็นพร้อมทั้ง เอฟ ซี ก็ดี
ครับ
อ่าพ่อบ่ได้ใบเลขใบเบอร์เด้เพราะว่าปู่เพิ่นว่าเฮ็ดให้จังซี่
ครับ อืม
อ่าแต่เพิ่นไปนิมิตคำฝันเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ใด
ครับ
อ่าตัวนี้เพิ่นให้เพิ่นออกรถใหม่
อืม
เออป้ายรถเพิ่น แต่ว่าพอได้ถามว่าออกรถใหม่เป็นหยังจังบ่ได้รถมาจังได้แตหมายเลขทะเบียนมันมา อ่าหมายเลขทะเบียนเพิ่นมันมีแค่นี้
ครับ
อ่า เด้อ
ครับผม
อ่าที่นี่ก็สิบ่มี
ญาณไม่ค่อยดีเลยนะครับท่านผู้ชม
หยังเด้อให้พี่น้องรอถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่าฟังรอเพิ่นลงสากล
ครับ
อ่ายังบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นกลับขึ้นมาหรือยังเพิ่นว่าเพิ่นลงไปกรุงเทพกรุงไทยนั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นดอกว่าเพิ่นสิไปด้วยอีหยังเนาะของเฮาเนี่ยบ่เห็นเพิ่น
ครับ
ค่ะ
อ่าแค่เป็นจิตวิญญาณเพิ่นไปบ่พอสองชั่วโมงเพิ่นก็มาได้คือว่านั่นล่ะ
ครับ
เออมันบ่แม่นหมู่เฮาสิไปจองตัว แม่นเออ อ่าที่นี่มามื้อนี้ก็คงสิบ่มีหยังมากมายเด้อ
ครับ
อ่าในนิมิตคำฝันพ่อก็คงสิมีแค่นั้น
ครับผม ครับ
อ่าที่นี่ก็รอฟังเบิ่งจากคืนมื้อแลงจนสิไปฮอดคืนสิออก
ครับ
อ่าพ่อเองพ่อย่านว่าจังไดก็ต้องได้มาหาเพิ่นอีกแท้ๆรอบสุดท้าย
ประมาณก็รัฐบาลประกาศผล
เดี๋ยวผมลอง
เพราะว่
บ่พ่อ
ให้ดูชุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับติดตาม
า เพิ่นยังบอกว่าเพิ่นลงไปกรุงเทพอยู่นะ
ครับอย่างไรเดี๋ยว
ครับ
เออบัดหาเพิ่นสิไปคุยกันจังใดเพิ่นสิได้ตัวใดมามันสิเปลี่ยนแต้มขึ้นหรือเปลี่ยนแต้มลง
ผมลงให้อีกคลิป ครับ
มันก็สิบ่ได้หลายโต เด้อ
ครับ
ค่ะ
ก็คือบนกับล่างเฮามีเงินพันหนึ่งหรือห้าร้อยเฮาก็ซื้อได้ เนาะอ่าเพิ่นบ่อยากให้ลูกให้หลานเสียเงินเสียทองหลายเด้อเฮามีเงินสี่สาห้าร้อยเฮาก็ซื้อเอาได้เด้อ
ครับ
อ่าก็คิดว่าเพิ่นให้มาเนี่ยผู้ใดเอาไปญาติพี่น้องเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีฝันดีทุกคน แต่ว่าพอเองพอว่าย่านเพิ่นเตะกลับอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
แต่เออ ก็สิเป็นมือที่ออกจังมืออื่นก็คงสิเป็นโค้งสุดท้ายก็สิจังย่ำแรงเด้อ
ครับ ของก่อนรัฐบาลประกาศผล
ครับ
ครับอ่าใช่
ก็สิได้มาตามให้พี่ให้น้องอีกเทื่อนึง
กลับมามาเด้อ
ครับ
ครับ
อ่าต้องมาเบิ่งเอา
อาจสิเป็นโต๊ะเก่าก็ได้ หรืออาจสิมีหยังก็ได้
ก็อาจสิเป็นตัวเก่าหรือเราสิเตะสลับแนวใดให้
โอ้
ค่ะ
มันก็สิได้ฮู้
ตอนนี้เพิ่นไปเมืองอยู่
เพิ่นไปอยู่เพิ่นก็บอกแล้วว่าที่เสียเพิ่นมาทำพิธีบวงสรวง
ครับ
อ่าปกติแล้วเพิ่นสิเข้าร่างพ่อนี่ดนเด้
ครับ
อ่าแต่เมื่อวานเพิ่นบอกว่าเพิ่นกินอาหารแล้วเรียบร้อยกองหยอกกองยาวไปแล้ว เพิ่นก็ได้ออกจากร่างไป เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิลงกรุงเทพ
เพิ่นฝ้าวไปธุระ
ฟ้าฟ้าวไป สิไปคุยไปหยังกับเขาไว้ พุ่นล่ะสิลงไปทางใดไปทางกองสลากพุ่นละว่า เด้อ
ครับ
อาที่นี่ก็บ่มีหยังเด้อาบ่ว่าได้สิเป็นพร้อมทั้ง
ครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายก็ดีพร้อมทั้งญาติพี่น้องไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
อาที่ได้มีน้ำอกน้ำใจเพิ่นก็ได้กันหลายผู้หลายคนผู้ละเล็กละน้อยอามีน้ำจิตน้ำใจ อาได้ซอยพอมา
ครับ
ร่วมทำบุญกับเสียเพิ่นเนาะก็ได้เฮ็ดให้ไปละเด้อ
ครับ ครับ
อาส่งส่วนบุญส่วนกุศลนี่ไปให้ขอให้บุญญาบารมีอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดีอาพร้อมทั้ง ปู่ขาวก็ดีให้บุญญาบารมีนำไปดูแลคุ้มครองลูกเต้าเล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีอาหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีนำไปดูแลเพิ่นเด้อให้เพิ่นมีโชคมีชัยกันสุขคนอาพร้อมทั้ง เอฟ ซี เนี่ยเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีเงินมีทองสุขคนอาให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้อาสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าห้าแปดมาแต่ไส
โอ้ย ออกมาให้ได้ได้ นี่จะให้ลูกเต้าเล่าหลานเสียเงินเสียทองเด้อ
ปริศนามือ
เออให้เพิ่นได้ซาได้เรื่องแน่นี่มองอยู่มองเช้าฟ้าฝนมาก็เปียกเบิดพุ่นน่ะ
ครับ
อ่าผู้ขายเองก็บ่มีหยังในโป เออแค่ ขออยู่ล่างผู้ขากับเมียพ่อแห้งผู้ขาเองก็งวดผ่านมาก็บ่ได้น้ำเพิ่นใด
ครับ
อ่าเพราะว่าปู่ว่าบ่ให้ซื้อเล่นบ่ได้ก็บ่เล่นเด้ อ่าหานังเทียเลขออกมาเพิ่นเฮกันดึงๆผู้ขาเองก็นั่งเว้าง่ายๆซะบ่แม่นหน้าทุเรศดอกนั่งกลืนน้ำลาย เพียอันเฮาสิเพียเพิ่นสิได้รับเงินรับทองก็บ่ได้จริงง่ายแล้วเอ็มร้อยก็ได้ต้องได้ไปเซ็นเพิ่นใด เออ ให้เมตตาสงสารผู้ขาเนี่ย เออยามว่างๆหรือว่าบ่มีแจกไปได้มากก็ขอให้ ปู่ขาวนี่ อ่าให้ผู้ขาได้พักผ่อนล่างเนี่ยผู้ขาเองก็จิต ของกินอาหารก็สามเวลาเพิ่นได้ปูกินน้ำกินทาจะไปเฮ็ดให้ผู้ขา อ่าบ่อยากบ่หิวคือมื้อวานอ่าสองสามมื้อผ่านมาผู้ขาเองก็เจียบเอาโตบ่รอด อ่าถ้าหากว่า ซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานได้ครบกับรับปากไว้ อ่าถ้าหากว่าผู้ขาบ่มี อ่าบุญมีกุศลหรือว่าผู้ขาเฮ็ดหยัง อ่าให้ญาติพี่น้องบ่ได้ อ่าผู้ขาเองก็สิยอมยอมขึ้น อ่าชีวิตให้แก่ปู่ขาวนั่นล่ะ อ่าก็บ่แม่นว่ารับปากสิ่งบ่ดีได้ปู่ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาได้เฮ็ดหยังดีอ่าได้มีบุญญาบารมีของผู้ขายังหลงเหลืออยู่หรือว่ามีอยู่ก็ขอให้ผู้ขา อาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้ผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญ อาบ่ว่าสิเป็นในอาหน้าที่การงานเฮ็ดหยังก็ให้นำปกปักรักษาดูแลผู้ขาเด้อป่วย อาทิ้งใดที่ว่าลูกเต้าเล่าหลานได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็นำไปปกปักรักษาดูแลเพิ่นอาลูกเต้าเล่าหลานมันจะของอาที่นี่ผู้ขาเองไปใส่มาใส่ก็ให้นำดูแลเด้สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็กำจัดปัดเป่าออกไป ให้ขอให้ในชีวิตในเลือดเนี่ยร่างกายของผู้ขาอาสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็ขอให้ปู่ขาวนำไปกำจัดปัดเป่าออกไปเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนี่ยร่างกายของผู้ขาเด้อบัดนี้ อาผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็มีแต่คนเคารพนับถือเด้อาบ่ว่าแต่สิอยู่ใน อาแห่งหนตำบลใดก็ดีหรือว่าอยู่ในสากลโลกนี่ก็ขอให้ปู่ขาวก็ดี อานำไปบันดลบันดาลให้เพิ่นลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้มาฮอดมาถึง อาได้มากราบมาไหว้ปู่ให้ได้เด้อปู่ อาก็ขอให้เจริญเจริญลูกเต้าเล่าหลานมีอยู่มีกินอามีเงินแสนก็ขอให้เพิ่นมีหลายๆล้านต่อไปอาสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อ้าว แล้วคนใจดีตัวนี้ปู่นี่เอาง่ายง่าย คนเมตตาสงสารลูกเต้าเล่าหลานเอาตัวน้ำ กิน
รอโค้งสุดท้ายเนาะ
เออรอของสุดท้ายเด้อคือพอไป
ตอนนี้เพิ่นไป จ้า
อ่าสมมติว่า เลขมันสิออกวันที่สามสิบหรืออิหยังจั่งซี้ก็สิเป็นยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออถ้าว่ามันมีสามเอ็ดหรือทีหนึ่งจั่งซี้ก็สิเป็นแลงสามเอ็ดเนาะตื่น
ครับ
ค่ะ
ยามเช้ามันก็ออก
ครับ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้น
งวดนี้ก็คือคืนวันที่สามสิบเนาะค่ะงวดนี้
ครับก็สิเป็นจั่งซั้นว่าหรือมันมีวันที่ฮอดวันที่เท่าใดพ่อก็บ่รู้เออฮอดสามสิบก็สิเป็นยี่สิบเก้าบ่
ฮอดสามสิบค่ะ แต่ว่าอาจารย์อาจารย์แมวก็ได้เว้าอยู่ว่า เพิ่นมาเข้าฝันอาจารย์แมวเมื่อคืนนี้ว่าเพิ่นกำลังลงไปกรุงเทพเนาะค่ะ
อืม
ก็รอว่ามื้อแลงนี่เพิ่นสิกลับมาไป
เออถ้าเพิ่นเพิ่นกลับมาฮอดก็คือเพิ่นก็สิไปจั่งใดก็รู้อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
เว้าเรื่องอยู่นี่นี่ไอ้ปู่ขาวเนี่ยยามเว็นก็ไปก็สิอยู่ใด
ครับ
ค่ะอ๋อ
เออพ่อก็บ่เคยเป็น
ค่ะ
เออลางเที่ยก็สิคือจั่งมาแล้วก็คือว่านี่ได้ก็ได้ยินนำหู
ค่ะ
บางเที่ยก็เป็นคือเด็กน้อยแล่นมาข้างหลังนี่อืมแต่นี่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่มื้อวานแล้วล่ะยังบ่ทันได้รู้อยู่เออยังเงียบอยู่แต่ว่ามามีมื้อเช้า
คันเพิ่น จ้ะ
ครับ
ก็เป็นคือคนบอกว่าผู้ใดเรามาพุ่นว่าซั่นพอมานั่งสูบยาคราวหนึ่งคันมีแขกมาอีหลีจ้ะ
อ๋อค่ะ
อืม ขี่รถเก๋งมาจอดคู่ทั้งใดผู้ทั้งราศีสไลเออ
อืม
เพิ่น
เด้อ
ค่ะ
เออก็รอเบิ่งอ่ารอติดตามนั่นล่ะ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนเดินทางไปไสมาไสก็นำปกปักรักษาเพิ่นได้ปู่อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมาเด้อให้เพิ่นมีชื่อมีเสียงอ่าไปไสมาไสก็ให้โด่งดังเด้อ่าซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานปู่เพิ่นเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจตัวเพิ่นสิเป็นหยังซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานดีจังหยังนี่ตัวเอามันนี่ก็คงสิมีแค่นั้นล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเดิน
สาธุ
อาจารย์
ทางให้
สาธุ
สาธุ
ปลอดภัยเด้
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อเอาให้
สาธุครับ
สวัสดีค่ะ
มีโชคมีชัยเจริญเจริญกันทุกคน
ครับขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยเด้อสาธุ
ค่ะ เดี๋ยวเรารอโค้งสุดท้ายนะคะประมาณวันที่สามสิบนะคะ
อ่ะนี่นะครับ
หรือจังใดมื้อแลงเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นมากลับมาแล้วมาเข้าฝันอาจารย์แมวต้องรอนะคะ
รอเพิ่นก่อน
พิมพ์รอไว้เลย
อืมเพราะว่าพ่อเองก็บ่รู้เนาะก็รอฟัง
นะคะพิมพ์รอพิมพ์รอเนาะหนุ่มบาส
ตอบจากเพิ่นก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
รอบ่ครับหนุ่มบาส
รอครับผม
อ่ารอรอนะคะอ่ะ
ยืนนี่ก็ได้
ครับครับอยู่นี่
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพอกับผู้หลายๆครับ